ย ว่ากันว่าพระสมเด็จวัดระฆังองค์ที่เนื้อสวยจัดนั้น ความงามของเนื้อพระเปล่งประกายราวเพชรเม็ดงามกันเลยทีเดียว
นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ หากแต่เป็นผลลัพธ์ของการปรุงมวลสารอย่างพิถีพิถันในทุกขั้นตอน
ตั้งแต่มวลสารหลักอย่างปูนเปลือกหอย ที่ต้องนำไปแช่น้ำหมักนานถึง 1 เดือน เพื่อลดความเค็ม เพิ่มความเหนียว ให้เนื้อพระจับตัวแน่นงดงาม จากนั้นจึงผสานเข้ากับดินสอพองโบราณ มีน้ำมันตังอิ้วหรือน้ำอ้อยเป็นตัวประสาน พร้อมมวลสารย่อยที่สะท้อนคติความเชื่ออย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นเม็ดพระธาตุ ปูนเก่าจากพระพุทธรูปชำรุด เศษอิฐแดง เศษก้านธูป ผงใบลาน เศษจีวร เศษไม้ไก่กุ๊ก เม็ดทรายเงินทรายทองจากทองคำเปลวบด ผงเกสรดอกไม้ ข้าวสุก และกระดาษฟาง ทุกสิ่งล้วนถูกคัดสรรด้วยเจตนา มิใช่เพียงผสมเพื่อให้ครบ แต่ผสมเพื่อให้มีความหมาย เหนือสิ่งอื่นใด คือหัวใจ